ครั้งหลังสุดนี้ที่ทำบูรณะใหญ่เลยก็คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบ โดยทางวัดได้ขอพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันบูรณะขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ยังคงสภาพเดิมไว้ทุกอย่าง
ค่ะนอกจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมแล้วนะคะภายในยังปรากฏงานจิตรกรรมฝาผนังอีกด้วยนะคะทั้งสองด้านที่ปรากฏงานจิตรกรรมฝาผนังนี้นะคะบรรยายหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างคะพระคุณเจ้า
ภายในพระวิหารนั้นจะมีภาพจิตรกรรมอยู่อยู่สามส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่ทางด้านประตูทางเข้า
ค่ะ
ทางด้านซ้ายขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนั้น จะเขียนเป็นเรื่องราวพระเวสสันดร ซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่พระพุทธจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนทางด้านขวานั้นจะเขียนเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ แล้วก็ด้านด้านข้างของพระวิหารนั้นจะเขียนเป็นรูปเทพพนม ถือดอกบัวนมัสการพระพุทธเจ้า หรือว่านมัสการองค์พระพุทธชินราช
ค่ะ
ในภาพจิตรกรรมทั้งสองทั้งสามอย่างที่กล่าวมาแล้ว โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมเรื่องพระเวสสันดรและเกี่ยวกับประวัติพุทธประวัติเนี่ยได้เขียนขึ้นในสมัยสุโขทัยแต่ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครั้งล่าสุดก็เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยช่างกรมศิลปากร ส่วนทางด้านข้างนั้นจะเขียนขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด
ค่ะสำหรับการประดิษฐานพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะพระคุณเจ้ามองว่ามีผลต่อการศึกษาพระพุทธศาสนาในพื้นที่และมีผลต่อจิตใจชาวจังหวัดพิษณุโลกยังไงบ้างคะ
พระพุทธชินราชนั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมใจโดยเฉพาะชาวจังหวัดพิษณุโลกมาก และโดยเฉพาะทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยมั่นคง ก็เพราะอาศัยองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช เพราะว่าประชาชนเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา โดยเฉพาะมีความเลื่อมใสในองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชมาก เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำให้พุทธศาสนาในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีความมั่นคงถาวรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ นอกเหนือจากจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอื่นๆหรือทั่วประเทศเนี่ยต่างก็มากราบไหว้บูชา เพื่อที่จะทำให้จิตใจของตนเองมีความสบายกายสบายใจอะไรอย่างนี้
ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะนอกจากเราจะได้เรียนรู้และเห็นถึงความสำคัญของพระพุทธชินราชแล้วนะคะเรายังได้มีโอกาสชื่นชมในความงามของพระพุทธชินราชซึ่งเกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธอีกด้วยค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เมตตาเล่าเรื่องราวที่มีความสำคัญและมีความน่าสนใจให้กับพวกเราได้ฟังในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะเวลาของรายการเสด็จประพาสต้นหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
คำถามประจำวันนี้ถามว่าพระพุทธชินราชจำลองถูกนำมาประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในปีใด หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ส่งชื่อที่อยู่พร้อมคำตอบที่ถูกต้องมาได้ที่ประภาสต้น แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนห้าปนฟเสนานิคม กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สอง ผู้ตอบถูก สิบ ท่าน จะได้รับหนังสือเสด็จประพาสต้นท่านละหนึ่งเล่ม และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เสด็จประพาสต้นตอนต่อไป เสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือ อุตรดิตถ์